สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุทัตตา ภักดีเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าแพรค่ะ ปัจจุบันอายุ 25 ปี เกิดวันที่ 28 มิถุนายน พศ 2540 ค่ะ ฉายานะคะที่ได้รับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ชื่อว่าแพโยงค่ะ เพราะว่าสมัยเด็กๆตัวสูงกว่าเพื่อนทุกๆคนเลยค่ะ เพื่อนก็เลยไล่ให้ไปอยู่หน้าค่ะนะคะ แล้วก็เรียกว่าแพโยงนะคะ ก็เลยกลายเป็นฉายามาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับอาชีพนะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพข้าราชการครูนะคะ โรงเรียนบ้านคลองวาน ตำแหน่งครูผู้ช่วย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้ดำรงตำแหน่งมาในทุนครูคืนถิ่นค่ะ เป็นครูเพื่อพัฒนาชุมชนพัฒนาชนบทนะคะ ค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1ค่ะ สำหรับการศึกษานะคะ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะศึกษาศาสตร์ เอกสังคมศึกษาค่ะ ระดับปริญญาโทกำลังศึกษาที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรแห่งนี้แหละค่ะ ค่ะสำหรับเหตุผลนะคะที่ทำไมเลือกมาต่อปริญญาโทนะคะ ในสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ก็รู้สึกว่าหลักสูตรของการบริหารการศึกษาเนี่ยค่ะที่ศิลปากรเนี่ยมีความเรียกว่าเข้มข้นนะคะ แล้วก็เหมือนมีจุดมุ่งหมายให้นักบริหารทุกคนนะคะ จบไปเป็นผู้บริหารที่ดี จบไปเป็นผู้บริหารที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างดีนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าเข้ามาเรียนที่ม.นี้เข้ามาเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ การบริหารการศึกษาแห่งนี้ค่ะ ก็จะจบออกไปเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เก่งดีมีคุณภาพของสังคมนะคะ งานอดิเรกนะคะ ก็จะมีไม่กี่อย่างละค่ะ ก็จะมีการอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ในบางส่วนก่อนที่จะไปสอนนักเรียนนะคะ แล้วก็ที่ชอบอ่านมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าอยากที่จะเข้าใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็คือการร้องเพลง การร้องเพลงเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายมาก รู้สึกว่าเป็นตัวเราเองมากเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำอาหารนะคะทำไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่เราก็ทานได้ค่ะ แต่คนอื่นทานเราก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของการเล่นดนตรีเล่นระนาดเอกก็จะเป็นบางครั้งนะคะ แต่ก็ การเล่นก็ทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์นะคะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วก็คือเมาส์กับเพื่อนค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ย happy เหมือนกัน ในส่วนของลักษณะนิสัยนะคะ ก็ จากที่ประเมินตัวเองก็รู้สึกว่ามีเป็นคนที่ extrovert นะ แต่ว่าประมาณ 80% แต่ก็จะมีบางมุมที่แบบตอนกลางคืนก็จะเป็น introvert บางทีแบบไม่อยากคุยกับใครก็คือไม่อยากคุยค่ะ มีโลกส่วนตัวสูงอะไรพวกเนี้ย ก็ โดยส่วนตัวก็ชอบที่จะพูดคุยกับคนอื่นนะคะ แบบชอบประสานงาน ชอบพูดคุย รู้สึกว่าบางทีมันก็เติมเต็มพลังของเราได้นะคะ แต่ ในมุมเล็กๆเงียบๆอะค่ะ ก็จะมีมุมที่แบบขี้อายนะคะ แต่ว่าปกติก็จะเป็นร่าเริงแจ่มใสปกติยิ้มง่ายเนี่ยแบบเป็นคนสบายๆง่ายๆมากกว่าแล้วเนี่ยบางครั้งก็ออกซะว่าแบบจะล้นเกิน 100% ซะด้วยซ้ำ <laughs> อะไรพวกนี้ค่ะแบบสุดโต่งประมาณนั้นเนาะ ค่ะก็ไม่ค่อยจะทางสายกลางสักเท่าไหร่ <laughs> ค่ะสำหรับอุปนิสัยก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ สำหรับเส้นทางสู่กิจกรรมนะคะก็เริ่มรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนที่อยู่มัธยมปลายอะค่ะ รู้สึกว่า เราชอบ ทำกิจกรรมบางทีรู้สึกว่า ชอบทำกิจกรรมมากกว่าการเรียนอีกประมาณนั้นเหมือนแบบ กิจกรรมทำให้เราเจอเพื่อนกิจกรรมทำให้เราแบบ manage เวลาทำงานเป็นอะไรพวกนี้ค่ะรู้สึกแบบแฮปปี้ที่จะ ทำกิจกรรม ก็เลยรู้สึกรักกิจกรรมตั้งแต่บัดนั้นนะคะก็คือสมัยเด็กๆทำกิจกรรมหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีแล้วก็ถูกรับเลือกให้เป็นประธานรุ่นในช่วงของม.4 ม.5 ม.6 ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย อาจจะมีศักยภาพในตรงนี้นะคะแล้วก็ทำแล้วมีความสุขนะคะจน มาเข้าปริญญาตรีเนี่ยค่ะเป็นครูนะคะเต็มตัว ก็ได้รับเลือกนะคะจากเพื่อนในรุ่นนะคะให้เป็นประธานรุ่นนะคะชื่อว่ารุ่นปัทมาคณะศึกษาศาสตร์รุ่นที่46นะคะมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ให้โอกาสเราเนาะได้พิสูจน์ตัวเองได้ทำงานเพื่อรับใช้สังคมนะคะก็รู้สึก ขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีเนาะที่แบบได้ลองมาทำงานเต็มตัวอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเส้นทางการมาเป็นครูนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนม.ปลายค่ะ ก็เพื่อนก็มาขอให้ช่วยติวให้เขา บ่อยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็อยากถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คิดว่าความรู้ที่ตัวเองมี อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนี่ยค่ะ ก็เลย เป็นความรู้สึกที่ ผลักดันนะคะ เป็นแรงผลักดันให้เราแบบ เออ มัน เราอยากเป็นครูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ มาเรียนครู แล้วก็ได้เป็นครูจริงๆ อย่างที่ฝันไว้ค่ะ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับอาจารย์ และก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วยค่ะ ค่ะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณค่ะ